ร้านค้าแล้วก็ประชาชนนะคะต้องบอกว่าตอบรับโครงการเยียวยาโควิดผ่านแอปเป๋าตังยอมรับเลยนะคะว่าแม้เงินสดเนี่ยจะดีที่สุดแต่ว่าเงินจากแอปก็มีประโยชน์ในยามนี้ค่ะหากรู้จักใช้แล้วก็ไม่คิดโกงจากช่องโหว่เพราะว่าทุกการทำธุรกรรมเนี่ยมีหลักฐานตรวจสอบได้ติดตามได้จากรายงานค่ะ
ครับ ครับ
ร้านค้าที่ร่วมโครงการเยียวยาโควิด -19 จากทางภาครัฐ ทั้งโครงการคนละครึ่งเราชนะม.33 ในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีมีจำนวนมากกว่า 15,000 ร้านค้า ที่ผ่านมายังไม่พบข้อร้องเรียนการกระทำผิด แม้ภาพรวมของทั้งประเทศจะตรวจสอบพบการกระทำผิดในหลายจังหวัดจำนวน 200 ร้านค้า และที่กำลังตรวจสอบเข้าข่ายอีกกว่า 700 ร้านค้า
ลักษณะการจับจ่ายก็ถ้าถามมันก็ดีขึ้นนะ เขามีลูกค้ายอดเพิ่มขึ้นเหมือนกับว่าร้านผมอย่างเงี้ยนะมีอยู่ 3-4 ร้านที่เราเหมือนกันแต่กลับกลายร้านอื่นเขาไม่รับก็ลูกค้าเขามี เงินของรัฐที่จ่ายให้มาเขาก็มักจะมาซื้อตรงจุดนี้
ร้านค้าประเภทโชห่วยมักตกเป็นเป้าหมายให้เกิดการกระทำผิดเงื่อนไข แลกวงเงินสิทธิ์ในแอปให้เปลี่ยนเป็นเงินสดในอัตรา 80 ต่อ 100 บาท ด้านเจ้าของร้านโชห่วยในพื้นที่อำเภอเมืองปราจีนบุรีเปิดเผยถึงโครงการเยียวยาโควิดจากทางภาครัฐ ช่วยเพิ่มฐานลูกค้าได้50%ช่วยกระตุ้นยอดขายได้เพิ่มขึ้น แต่สำหรับการกระทำผิดทุจริตต่อเงื่อนไขของโครงการนั้น ทางร้านมองว่าเป็นการทำผิดกฎหมายและจะส่งผลต่อการร่วมโครงการอื่นๆในอนาคต จึงหลีกเลี่ยงและพร้อมปฏิเสธทันที
เราก็ได้ลูกค้าเหมือนกับว่าจากเรา มี10เราอาจจะเพิ่มมา15อย่างเงี้ยถ้าผมทำตรงนี้ผมก็รู้ความผิดอยู่แล้วเพราะตามหลักเราก็เข้าใจอยู่แล้วว่ามันผิดกฎหมายกับการที่ผม ได้สัก 10% 20ผมไม่คุ้มผมตรงนั้น ผมเอาเขาซื้อสินค้าผมไปดีกว่า ถ้าซื้อสินค้าเราออกไปเราก็เหมือนกับเราขายออกไปเราได้กำไร ถึงแม้จะว่าของแต่ละชิ้นจะไม่ถึง 10% แต่เราก็สบายใจตรงนั้นมากกว่าก็จริงๆมันก็ไม่น่าจะทำกันนะโดยหลักการเพราะอันนี้ก็เป็นเงินช่วยเหลือที่รัฐก็ช่วยเหลือระดับรากหญ้ากันทุกๆคนนะ
ก็คือผมก็ปฏิเสธไปเลยก็คือไม่รับตรงนั้นนะฮะเพราะมันไม่ใช่จุดประสงค์ของที่รัฐบาลที่เขา ให้นโยบายมาตรงนั้นใช่ไหมล่ะคือให้เรามาซื้อของกระจายให้มันกันมากระจายรายได้กันใช่ไหมถ้าอย่างนั้นคือพวกนายทุนก็กินหมดใช่ไหมถ้าที่ว่าถ้าเราเอาไปแบบอย่างนั้นเนี่ยก็เหมือนจ่ายเงินกู้แล้วละ10ใช่ไหมมันก็ไม่ใช่ <laughs> คือถ้าเป็นร้านผมก็ไม่ให้ ก็ถือว่ามันไม่ดีใช่ไหมถือว่าเรามัน แล้วเราตรงๆกันนะใช่ไหมคือใช่ไหมคือถ้าซื้อของก็ซื้อของเท่าไหร่ก็สแกนเท่านั้น
สำหรับประชาชนชาวปราจีนบุรีที่ร่วมโครงการใช้แอปจ่ายสินค้าและบริการต่างๆมองเห็นถึงประโยชน์และช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายอีกทั้งร้านค้าที่ร่วมโครงการครอบคลุมสินค้าและบริการที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตขั้นพื้นฐาน ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องแลกเปลี่ยนเป็นเงินสดซึ่งการทำธุรกรรมการเงินผ่านระบบแอปพลิเคชันเชื่อว่าสามารถตรวจสอบมาถึงผู้ได้สิทธิ์รวมทั้งร้านค้าที่อาศัยช่องโหว่ก็จะถูกตรวจสอบการโกงย้อนหลังได้เช่นเดียวกันและอาจเสียสิทธิ์ที่รัฐจะมอบให้กับประชาชนในอนาคต
ส่วนมากจะเป็นของใช้แล้วก็พวกของกินนะครับ อย่างอื่นไม่ค่อยมีเท่าไหร่จะเป็นพวกของกินและของใช้แบบนี้ไหนข้าวเพิ่มอะไรเงี้ย ก็มันก็จะช่วยได้เยอะเหมือนกัน ก็มีเคยคิดแต่พอมาคิดทีมันเสี่ยงเกินไปมันก็เลยไม่ดีกว่าก็ใช้จ่ายอย่างนี้จะดีกว่าอะไรเงี้ย
ประชาชนเขาไม่คิดโกงรัฐหรอกค่ะเขาได้เงินมาเขาก็เอามาช่วยสนับสนุนแม่ค้าให้มีรายได้ขึ้น เพิ่มขึ้น แล้วอย่างหนึ่งก็คือดีกับคนที่ได้รับเราก็ได้มีส่วนร่วมให้แม่ค้ามีรายได้อีก
ก็ทำตามแบบที่เขาเสนอมาดีกว่าก็คือ ให้มันถูกเอาเป็นว่าอย่าโกงทำให้มันถูกต้องตามกฎเขามาดีกว่ามันจะได้อะไรแบบง่ายๆขึ้นค่ะ
แม้ธุรกรรมการเงินออนไลน์ที่ภาครัฐทำขึ้นเพื่อเยียวยาโควิด -19 ยังพบช่องโหว่แต่การนำมาปรับใช้เพื่อทำการทุจริตถือเป็นจิตสำนึกขั้นพื้นฐานที่ประชาชนทุกคนต้องร่วมกันปฏิเสธและร่วมกันตรวจสอบเพื่อให้สังคมไทยเป็นสังคมที่ปลอดจากการทุจริตอย่างแท้จริงบรรลือศักดิ์ที่เขียวถ่ายภาพจินตนากุศล NBT จันทบุรีรายงาน